สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อเทียนชัย ผสมด้วยน้ำอ้อย ผงวิเศษ 5 ประการ คือผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราช แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ สมเด็จวัดระฆัง เนื้อเทียนชัย เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าท่านสร้างในวาระพิเศษ ซึ่งในปลายรัชกาลที่ 4 เจ้าประคุณท่านพุทธาภิเษกขวัญบ้านขวัญเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับสยามประเทศในสมัยนั้น เนื่องจากว่ามีพวกล่าอาณานิคมจากต่างแดน เข้ามาลุกลานสยามประเทศ หลายประเทศด้วยกัน เจ้าประคุณก็เลยจัดสร้างสมเด็จวัดระฆังเนื้อเทียนชัย เพื่อเป็นขวัญบ้านขวัญเมืองให้กับสยามประเทศ ตามคำอาราธนานิมนต์ของในหลวงรัชกาลที่ 4 ในสมัยนั้นนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ได้แจกให้กับเจ้านายฝ่ายใน ข้าราชบริพาร พ่อค้าวานิชไว้คุ้มครองค้าขายนะครับ ดังนั้นเนื้อเทียนชัยจึงดูหนึกนุ่มฉ่ำตา ดูมันวาวตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ ซึ่งมวลสารในพระสมเด็จก็หลากหลายนะครับเพื่อนๆ เราอย่าไปคิดว่ามีเพียงแค่ 5 เนื้อมวลสารหรือ 5 แม่แบบพิมพ์ตามที่เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนข้างถนนที่เขาพูดกันนะครับเพื่อนๆ แม้กระทั่งเมล็ดโพที่ตกหล่นมาในเขตกำแพงแก้ว เจ้าประคุณสมเด็จก็ให้พระเณรกวาดเอามาตากแห้งบดเป็นมวลสารนะครับ หรือแม้กระทั่งดอกพิกุลที่ร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้ว เจ้าประคุณสมเด็จก็ให้พระเณรกวาดเอาไปตากแห้งบดเป็นมวลสาร หรือแม้กระทั่งคำข้าวที่เจ้าประคุณท่านฉัน คำไหนอร่อยก็เก็บไว้เป็นบางส่วนเพื่อเป็นมวลสาร อย่างเช่นบล็อกพิมพ์ เก่าๆมากมาย เป็น10บล็อกพิมพ์เจ้าพระคุณก็เก็บไว้ ถึงกาลเวลาก็ให้หลวงปู่คำนำออกมาบดผสม แตกละเอียดเป็นมวลสารก็มีในบางครั้งนะครับ นี่คือความหลากหลายของเนื้อมวลสารสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ละคราวแต่ละวาระ เจ้าประคุณท่านก็ สร้างขึ้น 84,000 องค์ ถือว่ามากมายนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆ เมื่อเจอพระสมเด็จก็ให้พิจารณาโดยแยบคายนะครับ เจ้าประคุณท่านบอกพวกเราแล้วในตำราว่าพิจารณามหาพิจารณา พิจารณามหาพิจารณา หมายความว่าเราอย่าเชื่อเพราะคำว่าเขาเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่ เราอย่าเชื่อเพราะคำว่าเขาเป็นอาจารย์เราเป็นครูเรา เราอย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นพ่อแม่ของเรา เราอย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของเรา แต่เราจงเชื่อด้วยเหตุปัจจัย เราจงเชื่อด้วยข้อมูลหลักฐานที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย นี่คือคำสอนที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรานะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนื้อเทียนชัย เราอาจจะเจอมันจึงดู นุ่มหนึกหนักแน่นฉ่ำมันวาวอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ อย่างเราเห็นเนื้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ไม่ชัดเจนจนน่าเกลียดไม่เลือนลานจนน่าสงสัยนะครับทุกอย่างลงตัวนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจารณ์เจรนัยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเห็นซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี้มันวาวใหญ่ได้สมมาตรทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อนๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงที่ผมชี้ตรงนี้คอดลงเล็กน้อยนะครับเอกลักษณ์ของยุคปลายนะครับเราจะเห็นลักษณะยุบย่นแยกหดเข้าไปข้างในเนื้อซุ้มระฆัง ที่ผมชี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เหมือนหวายผาซีกเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับเพื่อนๆ โคนกลวย เกศนี้จะเหมือนรูปทรงกลวยนะครับเพื่อนๆโคนนี้จะอวบใหญ่แล้วก็แหลมขึ้นมาจดที่ซุ้มนะครับ แล้วก็หน้าท่านนี้ก็จะเหมือน ผลมะตูมนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเห็นคอเนี่ยเป็นสันเลยนะครับเพื่อนๆลำคอนะครับ แล้วเราก็จะเห็นพระโอระหรือหน้าอกนี่ผึ่งผายนะครับ รอยยุบรอยแยกนะครับแขนก็อวบใหญ่เหมือนแขนมนุษย์เลยนะครับทิ้งดิ่งลงมา มือขวาทาบมือซ้ายไว้นะครับ พิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยชายจีวรนะครับนี่ เราก็จะเห็น พระพักตร์นะครับ สง่างามรวมทั้งพระอุระ หรือแขนนี่ก็สง่างามนะครับพระเพาก็สง่างามหรือเข่าตรงนี้นะครับ ผมก็จะดูว่าขาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยขาท่านตรงนี้ก็จะตรงกับแขนนะครับนี่เราวัดดูก็จะแขนตรงกันเลยนะครับนี่คือผมจะดูเป็น ส่วนตัว ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งอาจารย์บางท่านก็บอกว่าไม่แน่ไม่จำเป็นเสมอไปว่าเข่า แขน ทิ้งดิ่งลงมาจะตรงกับขาตรงนี้ อาจจะยาวถึงเข่าตรงนี้ก็ได้ในบางพิมพ์บางบล็อกก็ไม่เป็นไรนะครับมีเหตุผลก็ตามนั้นนะครับ เราสนใจเราชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เนื้อเข่าตรงนี้ก็ สโลปลงไปนะครับลาบลงไปหาเนื้อพระด้านในนะครับ องค์นี้นะครับเพื่อนๆเราจะเห็นซอกแขนนี้ม้วนหดเข้าไปข้างในเลยนะครับนี่ แล้วก็จะเห็นผงพุทธคุณนะครับสีขาว อยู่ตรงหน้าอกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเห็นเส้นผ้าทิพย์หรือ ผ้านิสีธนะหดเข้าไปข้างในนะครับ ฐานแรกนี้ ใหญ่นะครับ ได้สมมาตรกันนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ส่วนมากนะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเราไม่ค่อยสังเกตนะครับถ้าหากว่าเข่าตรงนี้สูงขึ้นเราทราบดีนะครับที่ผมชี้ตรงนี้สูงขึ้นนะครับ แล้ว หัวหมอน ฐานชั้นแรกตรงที่ผมชี้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะต้องใหญ่นะครับ เวลาเราส่องด้านข้างนี่จะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆเราไม่ค่อยสังเกตกันตรงที่ผมชี้ตรงนี้จะใหญ่นะครับใหญ่นูนนะครับ ใหญ่นูนขึ้น นะครับมากกว่าด้านนี้นะครับ ก็จะใหญ่นูนเหมือนเขาด้านนี้ใหญ่นูนขึ้นตรงนี้ก็จะใหญ่นูนขึ้นถ้าเราส่องก็จะเห็นชัดนะครับ ส่วนฐานที่สองนี้เหมือนเรือสำเภานะครับเพื่อนๆหัวเรือ ด้านข้างนะครับแล้วก็เหมือนตรงกลางก็เหมือนคมขวานนะครับ เราก็เห็นเนื้อผ้าตรงนี้ slope ลงมานะครับที่พื้น ด้านบนก็ slope ขึ้นไปนะครับ ส่วนฐานหมอนนี่ก็คมชัดนะครับเพื่อนๆนี่ เราจะเห็นผงพุทธคุณนะครับนี่ผงพุทธคุณอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจน เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูความเปลี่ยนแปลงทางด้านหลังบ้างนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆัง ก็จะสวยไม่แตกต่างกับด้านหน้านะครับเพื่อนๆทุกรุ่นเลยนะครับ อย่างรุ่นนี้เพื่อนๆเห็นแล้ว ด้านหลังนี้มหัศจรรย์นะครับเป็นธรรมชาติเป็น กาบหมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นร่องกาบหมากเลยนะครับมันวาวนะครับ เราจะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่เม็ดขาวขึ้น เต็มไปเลยนะครับ รอบๆหลุมเทพนี้ก็จะมีคราบ แคนไซต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ปกคลุมไปด้วยคราบอนาโคไนท์นะครับเพื่อนๆดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เพื่อนๆดูหลังพระสมเด็จนี้เราสามารถตัดสินได้เลยนะครับว่า เลียนแบบหรือไม่เลียนแบบนะครับของที่เลียนแบบเขาจะ เลียนแบบจริงแต่ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆมวลสารได้ จริง จุดตำหนิพิมพ์ได้จริงแต่ธรรมชาติ170 ปีเขาเลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เอาไปเข้าเวฟเอาไปเผาเอาไปทอดเอาไปตากแดดเอาไปชุบเอาไปหมัก ก็ไม่เหมือนของจริงนะครับเพื่อนๆถ้าเรารู้เราเป็นเรามีข้อมูลเรามีองค์ความรู้เราจับ เราสัมผัสได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นของจริง ความเป็นธรรมชาติ170 ปีเขาจะเป็นคนตัดสินนะครับเพื่อนๆอย่างขอบนะครับเนี่ย ขอบ มนทื่อนะครับไม่เป็นสันนะครับเพื่อนๆเราจะเห็น หลุมเล็กหลุมใหญ่นะครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเป็นการเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเป็นของเลียนแบบนี่เขาจะทุบเขาจะเจาะเราดูเหลี่ยมเราดูหลุมได้นะครับว่าเป็นการทุบการเจาะการแงะมานะครับการแกะมา แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่ เม็ด ขาวเม็ดดำเม็ดแดงผุดขึ้น แล้วก็ด้านข้างนี้ก็ปีแยกนะครับนี่ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ปีแยกเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆไม่เป็นการ ปรุงแต่งแต่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงนะครับเพื่อนๆดูมันวาวนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ผงเป็นจุดด่างดำเกิดขึ้น เป็นธรรมชาตินะครับเป็นผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆนี่ หลังกาบหมากลักษณะร่องอย่างนี้จะหายากนะครับเพื่อนๆเลียนแบบก็เลียนแบบยาก เพราะเลียนแบบมาแล้วเขาจับได้ มันก็ไม่คุ้มค่ามันก็เสียเวลาถูกต้องไหมครับเพื่อนๆถ้าเลียนแบบมาแล้วเลียนแบบไม่เนียน คนเขาไม่จับคนเขาไม่ ซื้อต่อมันก็ลำบากเสียเวลา เพราะคนเลียนแบบเขาต้องการที่จะ ปล่อยให้มากที่สุดนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับผม รู้แล้วว่าเป็นของแท้เพราะเป็นการเกิดขึ้นจากหลุมธรรมชาติ170 ปีนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับ เห็นชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่ เมื่อเราดูด้านหลังกันแล้ว เราตัดสินใจ รู้ด้วยมโนสำนึกของเราเองนะครับเพื่อนๆว่า ควรจะเป็นยังไงตามที่ข้อมูลที่ผมได้บอกมานะครับ เพื่อนๆเราต้องแยกแยะเราต้องวิเคราะห์เราต้องจินตนาการความเป็นมาของการสร้าง ก่อนที่เราจะตัดสินว่าจริงไม่จริงแท้ไม่แท้เพื่อนๆต้องรู้ว่าพิมพ์นี้มีที่มาอย่างไงพิมพ์นี้สร้างตอนไหนพิมพ์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไงของเนื้อนี้ แล้วเราก็มาศึกษาข้อมูลอ้างอิงคำจารึกอ้างอิงหลักฐานที่ปรากฏตามตำราแล้วเราก็มาดูเนื้อองค์พระ มันก็จะสรุปได้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆว่าด้านข้างจะเป็นยังไงนะครับ ด้านข้างพระสมเด็จนี้ ตัดสินได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่างข้างองค์นี้นะครับ เราจะเห็นลักษณะเป็นบล็อกสำเร็จนะครับเพื่อนๆนี่ เทมวลสารใส่บล็อกแกะวางเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ไม่เป็นการปาดจากหลังมาหน้าหรือหน้ามาหลังนะครับนี่ สวยงามนะครับ ลักษณะ ธรรมชาตินะครับ เราดูทุกข้างเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับ เราจะเห็นเป็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเทาแล้วก็เม็ดขาวขุ่นอย่างนี้คือผงพุทธคุณ ผงมหาราชนะครับเพื่อนๆเรามาดูอีกข้างนะครับ อันนี้เม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่ ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ผุดขึ้น เป็นร่องรอยของการตัดการปาด ที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับเพื่อนๆนี่ มีหลุมเทพเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูอีกข้างนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆของ สมเด็จวัดระฆัง ลักษณะที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องใช้มือตกแต่งแต่ใช้ธรรมชาติ ตกแต่งนะครับเพื่อนๆเมื่อเราดูครบแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นลักษณะอย่างนี้มาบ้างแล้ว แต่วันนี้ผมได้มานำเสนอ กับเพื่อนๆเพื่อนๆชมแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ